สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด วันนี้พี่ๆ เขาก็มาช่วยงานพี่น้อง มาช่วยด้วยใจนะคะ อันนี้ก็อยู่ทางเพิ่นจะเสียนท่านแล้วอยู่
สวัสดีนะท่าน โอ้ มีคนมาช่วยก็เพิ่มเติมนะท่าน ส่วนคู่หูรับจ้างนะครับ คู่หูเพิ่นไปรับจ้าง มีผู้ใหม่มาแทนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาซอยซื่อๆ บ่หรือไง มาซอย มาซอยเราเลยครับ ฮะ ซอยเรา ซอยซื่อๆ เนาะ ช่วยด้วยน้ำใจนะครับ อันนี้ก็โสดคือกันบ่เนี่ยไหน
ไม่โสดนะ
อ๋อ มีเมียอยู่เนาะ
มือสองมือสาม
นึกว่าแบบชายโสดล้วนน่ะนะ คนที่มาซอยอยู่นี่ส่วนใหญ่กันที่มีแต่โสดอะนะ แต่บ่ได้โสดเนาะ มีลูกมีเมียอยู่ เป็นน้ำออกแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนหลวงพ่อก็จับเสี้ยมอยู่ทางโน้น
ไอ้นี่แมงกบเจ้าหนีใส่แล้วก็ไปก้านบ่ อ๋อ ตอนเช้าเขาจังไปยามบ่ มันบ่ออกบ่
โอ้ย มันออกหมดเลย มันปิ้นออกหมดเลยเด้ บ่ โอ้ ง่ามันตื้น ของเจ้าเฮ็ดเอาบ่หรือซื้อ โอ้ สมพอซั่นนะ ของข่อยบ่ซื้อ
อีหยังเฮ็ดเอา
แมงตุ้มกบนะ
บ่
เออ เราเฮ็ดเอา เฮาซื้อแล้วมันปิ้น เวลากบเข้าแล้วมันปิ้นออก
ไอ้นิดเราไป
โอ้ย สงสัยต้อง
ใส่ตุ่มกบ
เฮ็ดเอาคือกันละ
ต้องซื้อต่อแล้วเนาะ
เออ ขี้คร้านเฮ็ดซื้อต่อเลย
เราได้หลายขนาดเลยสะออน
โอ้ นี่ นี่กินเลย
สุดมานเห็ดก็ออกหลายหลาย เห็ดก็ได้ ฝุ่นอยู่ทางฝุ่นเต็มอยู่ นี่ เต็มอยู่ เชื่อชกไอ้ตัวเลย
น้องก็บอกเอากี่กุญแจเนี่ย ไขรถเข็นนะ เอาเลยโจ๊ะ
ไปเนี่ยตะกร้าโจ๊ะไปกินเลย ไปเนี่ยตะกร้าทีแหละ อันดับจะสิ
เมื่อกี้เอาตุ้ยปลั๊กนะ เมื่อกี้ขยับปลั๊กหน่อยสิลูก
ปลั๊กที่เดียวกันเหรอ
ปลั๊กมันหลวม
เบะเปอะหลละ บุตะเละเนี่ยเบะละ มึงกระตูนกระตากกระแดกอันทีละ โอ้ สะอ้องเลยจุกี้เฮ้ย
มันแห้งก่อน ฮะ มันแห้งก่อน ตักลง
มันแห้งก็ได้
ตักน้ำ
มันมีน้ำหลาย
เอาตักออกผสม มาเอาสอบหนึ่งแล้วบอกว่า
โอ้ย เดี๋ยวสอบไปแล้วนี่มันสร้างผู้เดียว
ฮะ
สร้างผู้เดียว
บ่ เพิ่นสิสาบ เพิ่นสิสาบ
สาบบ่
เออ กระสอบหนึ่งเลย
สอบหนึ่งเลย
สอบเลย สอบเลย
เต็มสอบเลย พอดีป่าวะ บ่ได้ตวงเลยเนาะ จักเท่าไหร่
ตวงแหม
เนี่ยกะเอาเลย เทออก เอาจกทรายออกจักหน่อยก่อน
ใส่เป็นกระบะ
จกทรายออกจักหน่อย
ใส่กระบะใส่รถเข็นน่ะบ่
แม่น โอ้ เฮาสิ
เฮาก็
เฮาสิผสมอยู่ไสฮะ อยู่ในแดดนี่บ่
ผสมค่านั่นเลย
เฮาเข็น
น่าสิบ่แม่น ว่าอันจกออกซะก่อนครับ
เอา
ตักทรายใส่รถ
จกออกใส่รถซะก่อน
ตักทรายใส่รถ
เฮาสิได้อันยู่กระบะมันขึ้นเทิงพุ้นก็ได้
มันฮ้อน
เพราะว่ามันเอียงนะ มันสิผสมยาก นะ ได้อยู่บ่ บ่ได้ดอก เอาตักทรายรถ ตักใส่รถอะนะ
นี่แปลง
เอาคั่วนะ เอาคั่ว เอาคั่วตักเอาไปเลยครับ ฮะ
ทราบบ่ได้
ติดดิน ล้างแล้วเฮาก็ได้ คั่วติดดิน
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ